Trixie PvP บ้านแดงสุดป่วนมาแล้ว Trixie เอาไว้เล่นกับทีมคำสาปอย่างโดโรธีและหยุนได้ดีมาก เพราะมี skill debuff สะท้อนคำสาปหากถูกโจมตี แถมยังลด damage AOE อีกฝั่งลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ถ้าทีมไหนไม่มีฝนเด้ง heal คือโดน debuff สาปเบิ้ลแรงมากๆเลยค่ะ หรือจะใช้ฉี่ผีเสื้อในฝันแทนหยุนก็ได้เหมือนกัน เพราะเซิร์ฟ เอส อี เอ ของเรายังโดนฝน one shot ปิดกันตั้งแต่ สอง turn แรกได้อยู่ การเอาฉี่ผีเสื้อมาตัดแต้ม ultimate ก็เป็นอีกความป่วนที่ทำให้เกมเรายื้อได้นานขึ้น แถมทริกซี่เรายังแปะ debuff ลดการฟื้นฟูอีกฝ่ายลงได้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn ด้วย ยิ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนอัพทริกซี่ได้ถึง สี่ ดาวแล้วแล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้เราจะได้รับเอฟเฟกต์ของริมฝั่ง หนึ่ง ดาวได้เลยเป็นเวลา สอง turn แถมตอนจบ turn ยัง heal ให้กับตัวในทีมที่มีเอฟเฟกต์ริมฝั่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack เป็นทั้ง support ทั้งตัวป่วนใน PvP ได้เลย ส่วนเซตอุปกรณ์แล้วแต่เพื่อนๆ ปรับใช้กัน ถ้าใคร สี่ ดาวจะใช้เป็นเซตเพิ่ม heal ก็ได้ หรือจะใช้เซตอดทนก็ดีเหมือนกัน ส่วนตัวแพรจะเลือกใช้เป็นเซตอดทนติดออฟลอง เอ ที เค เอาไว้ เพราะว่าของแพรหนึ่งดาวน้อง heal ไม่ได้ ถึงจะ heal ไม่ได้แต่ก็ยังป่วนอยู่ดีนะ บอกเลยว่าทีมนี้ที่เจอหืดขึ้นคอมากๆ อาร์ฟอร์ทุบแรงสุดๆ ห้ามให้อาร์ฟอร์ได้มีโอกาสทุบเราเด็ดขาด แพรเลยใช้ฉี่แปะหวาดกลัวที่อาร์ฟอร์และสลับกับลด ultimate ของฝนไปด้วย เพื่อยื้อเกมให้แพรได้ใช้ ulti ของฝนก่อนอีกฝั่งให้ได้ก็จะได้เปรียบมากขึ้น สายทีมคำสาปห้ามพลาดเด็ดขาด ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย